ซุปมะเขือ น้ำพริกปลาทู
อันนี้คืออะไรบ้างอันนี้คือปลาร้า
ปลาร้าบองปลาร้าสับ
ปลาร้าปลาร้าสับ
ปลาร้าแจ่ว
แจ่วแจ่วปลาร้า ตาแดง
ตาแดง กูว่าข้างหน้าเนี่ยเลิศ
คนละร้านกันปะ
เห็นไหมกูดูก็รู้
เก่งอ่ะ
คน
มึงเก่งจังเลยอ่ะ
น้ำเยอะอีดอก
เก่ง
ร้านนี้ฝนตก
ฝนตก
ร้านนี้ฝนแรง
อ๋อ
แห้งมาเลย กูดูทรงละ
อืม
ใช่มา กูเริ่มจาก อ่ะกูลองชิมสิกูคิดว่าไม่ได้นะ
เออเออ
อืม ไม่ได้จริงๆ
อ่ะ <laughs> แล้วมึงจะหือเพื่อ
ก็แบบเค็มๆมันโจ๊กไปหน่อยมันโจ๊กไปหน่อยแต่รสชาติโอเค
มึงจะหือเพื่อ จริงๆแล้วในอุดมคติของคุณตั้มก็คือว่าน้ำพริกปลาทูนี่คือมันต้องเป็นยังไง
มันน้ำพริกปลาทูมันต้องข้นๆแล้วตักไปเจอปลาทูแบบก้อนๆมึงนึกออกไหมมันโจ๊ก
อืมเออแต่ว่ารสชาติมัน
รสชาติมันก็เลย